สวัสดีค่ะ วิถีภูไท channel ค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะคะวันนี้อากาศหนาวหนาวเลยค่ะพี่น้องเนื้อหอดยามหนาวอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าแพรมาวัดค่ะวันนี้วันศีลวันพระค่ะพี่น้อง มามาถ่ายนี่คือพี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องนี่นะพี่น้องเคยเห็นอยู่บ่ค่ะดอกไม้นี่บ้านป้าแพรนะคะ ซากุระภูไทยเลยค่ะพี่น้องนี่นะคะ อันนี้อันนี้นะเพื่อนสียุบแดงเด้อค่ะพี่น้องตอนนั้นแห้งงามกว่านี้ค่ะ อันนี้คือดอกเออดอกฮักดานค่ะพี่น้องนี่นะ อันทั้งเทิงนะดอกพักแต้วค่ะนั่นนะสีสีไอ สี สีแดงๆนี่เนาะสีแดงๆสีซ้ำๆเนี่ยดอกพักแต้วค่ะพี่น้อง พักแต้วพักติ้วค่ะนั่นนะกำลังบานค่ะพี่น้องเนี่ย หน้านี่เป็นหน้าหน้าเพิ่นบานเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวป้าแพรพาไปเบิ่งต้นข้าวค่ะ ต้นต้นผักต้นผักแต้วค่ะนี่นะค่ะพี่น้องดอก กินกินได้เด้อค่ะนี่นะพี่น้องนี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นฮักดานเพิ่นสีนุ่มๆได้แล้วค่ะนี่นะพี่น้อง โอ้ยบานงามนะคะ มีมีอยู่ค่ะพี่น้องไว้จีเน็บไว้จีเน็บเพื่อพี่น้องเบิ่งกันดิค่ะ หอมมันอ่อนค่ะพี่น้อง หอมแบบธรรมชาติค่ะพี่น้องนี่นะงามงาม อันนี้อันนี้คือเบอร์ไม่ห้างค่ะพี่น้องเขากำลังโป่งเบอร์ค่ะงามงามค่ะพี่น้องข้างในก็เต็มหนึ่งได้ลุงค่ะนะข้างในแม่นหมดค่ะนั่นนะพี่น้องนี่นะ โอ้ย พามาพาพี่น้องมาเที่ยว บรรยากาศไอ บรรยากาศอยู่ด่านบ้านประเพศนะคะนี่ค่ะพี่น้องพี่น้องไปต่อซ่อนบ้านนะ ดอกดกดกค่ะ เดี๋ยวประเภทผ้าเบิ่งรอบคุณอินเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ต้นต้นไม้ ยาเพิ่นโลดตอนที่เฮ็ดละโงกก็ออกตามตามท้องเตอเพิ่นนี่แหละค่ะนี่นะคะเยี่ยมหนึ่งเดียวค่ะพี่น้องเนี่ยนะ งามมากๆเลยค่ะกินได้เด้อค่ะพี่น้องนี่นะนะ หลายหลายงานนี่เพิ่นกำลังอ้อ ซากุระภูไทยค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้นะซาซากุระของคนภูไทยค่ะ เว้าเว้าไปเป็นภาษาตรงไหมเนาะค่ะพี่น้องเนาะอุ้ยต้นนะคะพี่น้องนั่นนะเดี๋ยวป้าแพรพาไปเบิ่งอีกค่ะนั่นนะ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้องดกดกค่ะ
กะสาวบ้านโคกเฮากับไม่ได้เอ็ดเฟอเนาะมีแต่กรีดยางกับเศรษฐกิจก็ดีอยู่นะนะกรีดยางตลอดเนาะ
อ่า
ก็สบายดีอยู่กรีดยางก็รายได้ดีเนาะบ้านเฮาก็ถือว่าโอเคนะเนาะ
ฮอดฮอดฮอดยามหนาวเป็นนั่นเลยนั่งได้ได้เพลเนี่ยมาฟังมาฟัง ไอ้สาวกำลังถ่ายบรรยากาศเธอพี่เธอน้องเบิ่งสันได้
ยามหนาวก็โอ้ให้ทุกคนรักษาสุขภาพ เออรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็โรคโควิดก็ให้ห่างไกลเด้อทำความสะอาดร่างกายทุกอย่างให้ปลอดภัยทุกคนเนาะ
แม่นโอ้ อ้า อ้าวฝากไปหาหาพี่หาน้องเฮาโถไทยโถโลกแล้วเนาะนางเนาะ
ค่ะ
อ้าวเดินทางปลอดภัยอีล่ะอ้าว
จ้า ค่ะ
อ่าอ้าวเพิ่นเพิ่นฝากฝังพี่น้องไปหาพี่น้องสู้คุณสุคนนะคะ แถวนี้ก็แม่นหมดเลยค่ะพี่น้องถ้าย้อนเสียก็ขออภัยด้วยค่ะเนี่ยนะคะ ประเภทกับไทยเสียงเฉียงค่ะเบิ่งจะข่าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ แม่นหมดเนี่ยค่ะอยู่ไอ้มองนี่ที่มองสำนักสงฆ์พระอาจารย์นี่แหละค่ะนี่นะ อันนี้อันนี้จะอยู่ทั้งเทิงค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ แม่นหมดค่ะอันนี้ไอ้บางก้นบางต้นเพิ่นกระคุมาแล้วค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ค่ะใช่หมดเลยนะคะนั่นนะ บรรยากาศก็เป็นอันนี้แหละค่ะพี่น้องเนาะ ลุง ลุงยืนท่าอยู่พวกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรเห็นจูต้นนะต้นนึงค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าแพรพาไปเบิ่งนะคะพี่น้องเนาะนั่นน่ะ งามมากๆเลยนะคะ เก็บเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะคะพี่น้องเนาะถ้ามาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม คือป้าแพรน้ำนะคะพี่น้องเด้อวิถีภูไทย channel ค่ะ อย่าลืมส่งกำลังใจมาเฮ้อคอมเมนต์มาหลายๆนะคะพี่น้องเด้อมาทักมาถ่ายมาเว้ามาจามาคุยมาแอนได้ นะคะนี่ค่ะ อันนี้ทางไปแอน ทาง ทางลงวัดพระอาจารย์ค่ะนี่นะคะ ทางลงสำนักสงฆ์หรือว่าทางไปกุด ผู้บาเพื่อนค่ะทางพุนนะคะ เพื่อมักบรรยากาศเป็นนี้ก็มาเที่ยวมาแวะมาชมได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้าแวะ มาเที่ยวกรุงเทพกรุงมาเที่ยวทางในเมืองเนาะทางในมุกดาหารเฮาถ้ามีโอกาสก็มาแวะมาเที่ยวมานี่ได้เด้อค่ะพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาตามคลิปประเภทนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวประเภทพาไปเบิ่งทางในเนาะค่ะพี่น้องเนาะนั่นนะคะ นี่ค่ะประเภทพามาถ่ายย้ำมาถ่ายคือคือเบิ่งแล้วค่ะพี่น้องเนี่ยนะคะ เต็มหนึ่งได้ค่ะยามนี้นะคะ ทั้งผู้บ้านประเภททั้งดานนะเดี๋ยวนี้สิมีแต่ดอกอันนี้บานนะคะนี่นะ ดอกฮักดานค่ะนี่นะ ประเภทเอาความรักมาฝากทุกคนนะคะอันนี้ดอกตูมค่ะนี่ค่ะพี่น้องนี่นะคะ ดอกตูมดอกฮักดานค่ะนี่นะคะ ดอกฮักดานถ้าว่าภาษาไทยเพิ่นคือจะว่าดอกรักดานเนาะค่ะพี่น้องเนาะฮักบ้านประเภทก็หมายถึงว่ารักนะคะนี่ค่ะ ดอกฮักดานนะคะ ป้าเพพามาอีกหน่อยผู้หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่นะผู้ทางหน้าป้าเพค่ะพี่น้องป้าเพลงทุนถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่าเดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นสิล่นเดี๋ยวพี่น้องสิไม่เห็นค่ะพี่น้องขออภัยหลายๆด้วยค่ะ อากาศก็หนาวหนาวลมก็พัดแห้งๆค่ะพี่น้องป้าเพพามาเที่ยวโคกเที่ยวด่านป้าเพเด้อค่ะมานี่นะ ตามป้าเพมาเลยค่ะป้าเพพาชมบรรยากาศงามๆค่ะพี่น้องมาเลยค่ะ มาที่มาที่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงบ้านป้าแพค่ะพี่น้องแต่ก็มีแนวโอนแนวอ้างเดี๋ยวอยู่เด้อค่ะมาเลยค่ะนี่ค่ะ งามบ่พี่น้องวะค่ะมาเบิ่งค่ะ ยามเพิ่นร้อนก็สิเป็นอันนี้ค่ะพี่น้องดังไฟนี่ลุกดีดีเด้อค่ะนี่นะค่ะ ยามเพิ่นร้อนแล้วสิเป็นอันนี้ค่ะพี่น้องนี่นะ หนาเพิ่นค้างโอ้ยนี่กำลังตูมอยู่ได้ลุง โอ้ยกำลังตูมอยู่ค่ะลูก ป้าป้านี่กำลังตูมอยู่เลยค่ะพี่น้องนี่นะดอกตูมๆเลยค่ะนี่งามมากเลย อืมนี่แหละค่ะ หอมหอมค่ะพี่น้องนี่นะ หอมมันอ่อนค่ะ อืมหอมหอมมากๆเลยค่ะหอมมันอ่อนค่ะพี่น้องนี่นะ แต่ดอกกำลังตูมอยู่ด้วยค่ะนี่นะ กำลังตูมอยู่โอ้กำลังตูมงามค่ะพี่น้องนี่นะเอาไปบูชาก็ได้ค่ะพี่น้องนี่นะคะ โอ้ มาเด้อมาเก็บเอาบรรยากาศงามๆดีๆงามๆในประเภทค่ะพี่น้อง เปลี่ยนเสื้อแล้วเด้อค่ะวันนี้นะ <laughs> ไอไปเปลี่ยนเสื้อค่ะอากาศก็สีร้อนๆแล้วค่ะพี่น้องสีอุ่นๆขึ้นค่ะ ค่ะ โอ้ยงามงามงาม ดอก ไตสู้ขนาดค่ะพี่น้องจูมก็ได้นี่กำลังจูมก็ได้นี่ค่ะบานได้เมื่อค่ะ มากเลยค่ะ อืม พี่ตอนซ่อนค่ะพี่น้องนี่นะคะนี่แหละค่ะเรียกว่าต้นฮักดานค่ะนี่แหละค่ะ ดอกฮักดานนี่แหละค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้องมา ประเภทน้องอ่อนซ้อนหลายค่ะนี่ อันนี้เพิ่นกำลังบานค่ะพี่น้องนั่นนะ ดอกตูมดอกบานเพิ่นนะกกในแห้งหลายค่ะพี่น้องนั่นนะ เด้อมาเที่ยวบ้านประเพนะคะ ชมบรรยากาศด่านบ้านประเพค่ะพี่น้องเนี่ยนะคะกกนะคะพี่น้องปะ เดี๋ยวประเพเดี๋ยวพาตามไปเบิ่งกระคืนนะคะพี่น้องเนาะนั่นนะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะตัวนี้ก็งามใหญ่พิลึกค่ะพี่น้องเนี่ยนะคะ ใช่หมดเลยนะคะเนี่ยนะ ได้เมิดค่ะพี่น้องมึงเนี่ยนะนะ มีแม่นได้กกท้อนกกนี้ด้วยค่ะพี่น้องเนี่ยนะใช่หมดเลยนะคะ อันที่เพิ่นดอกกำลังบานก่อนเพิ่นก็กำลังยุบๆค่ะพี่น้องเนี่ยนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่เม็ดมืดเลยค่ะนั่นนะ ใช่หมดเลยนะคะนั่นนะ นี่ค่ะพี่น้องใช่หมดเลยนะกกนะแห้ง ดกคักค่ะพี่น้องนั่นนะ มาเที่ยวเด้อมาเที่ยวด่านนะป้าแพรค่ะพี่น้อง ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อป้าแพรนำด้วยค่ะพี่น้องเด้อวิถีภูไท channel เฮาค่ะ ฟังเสียงยัง ไอ้นี้ใบไม้ก็จะหนักกรอบกรอบค่ะพี่น้องแห้งเลยมีแห้งค่ะ เดี๋ยวป้าแพรพาไปเบิ่งกกใหญ่ๆดกๆนั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มากกนี้ก่อนสนได้ค่ะพี่น้อง อันนี้นะกอหรือไม้เพกค่ะพี่น้องยามนั้นหมูไม้เพิ่นก็อ้อค่ะนี่นะ ไม้นี่นะเพิ่นจะกรอบกรอบหวานค่ะแซ่บอยู่ด้วยค่ะนี่นะค่ะพี่น้องเดี๋ยวยามมาอ้อในประเภทพามาหาเนาะพี่น้องเนาะมึงเนี่ยค่ะ กกนี่ค่ะพี่น้องนะนะ โอ้ยรักพี่เสียดายน้องค่ะพี่น้องกกเลยก็จะถ่ายกกนั่นก็จะถ่ายจะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ นี่ ยืนอยู่นี่ก็หอมหอมเลยค่ะพี่น้องหอมอ่อนๆ มาสูดเอาบรรยากาศดีๆนะประเภทนะคะ มีต้องใส่แมสก็ได้ด้วยค่ะนี่นะคะ หอมหอมพี่น้องโอ้ยเยอะเอากินเยอะฝากผีฝากน้องเด้ค่ะพี่น้อง หอมมันอ่อนบรรยากาศเย็นๆค่ะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศบานด่านรอบนอกให้เบิ่งค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะ ป่าเฮ็ดละโงกหมดเลยค่ะนั่นนะคะพี่น้องเฮ็ดละโงกเฮ็ดดินได้สู้เฮ็ดค่ะพี่น้องนั่นนะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะยังอีหลายมองหลายบอนนะคะที่ประเพยังมีทันได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะเอาแค่ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาแค่โบ๊ะๆนู่นค่ะ กกน่ะไปบ่ค่ะพี่น้องไปเบิ่งบ่ ตามบ่ค่ะพี่น้อง เอาประเพพาบุเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปเลยค่ะ อันสีแดงๆนี้เรียกอุ้ยผักผักแต้วค่ะพี่น้องผักแต้ว ผักแต้วนี่จะเป็นสีแดงค่ะผักติ้วเพิ่นจะเอาสี สีไอ สีเขียวๆก็นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้นะคะผักแต้วค่ะพี่น้องสวยบ่ค่ะพี่น้องวะ งามไหมคะงามไหมคะชอบไหมคะ ถ้าชอบถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อประเพนำนะคะพี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า ทางขึ้นมากะตายเด้อค่ะพี่น้อง แต่แต่ประเพไม่ได้ถ่ายค่ะนี่นะอยู่ที่อยู่ทางเทิงเนี่ยแหละค่ะพี่น้องเนี่ยแหละค่ะ นี่นะคะ ชอบไหมคะชอบไหมคะ เมนเมิดค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าต้นหักด่านบ้านประเพนะคะพี่น้อง ซากุระบ้านบ้านบ้านผู้ไทยนะคะพี่น้องเนาะ ถ้าพูดแบบภาษาดอกไม้ค่ะ ดอกหักด่านบ้านป้าค่ะ ถ้าแม่นอยู่แถวญี่ปุ่นมันก็เป็นซากุระละมั้งเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละ มันพี่น้องเคยได้อยู่บ่ค่ะแบบนี้เลยก็ซอยคอมเมนต์ ถ้ามาคุยมาจ๋ามาเว้าสู่เดี๋ยวฟังนะคะ